มาสิคะเอามาดูพระกรุที่ว่าสุดยอดอีกหนึ่งเส้นที่ลูกค้านักสะสมพระกรุตัวจริงต้องยอมรับเลยว่าท่านนี้ก็มีของดีไม่แพ้กันค่ะ วันนี้นะคะท่านนี้ได้นำสร้อยคอคู่ใจเปลี่ยนใส่พระเพิ่มอีกองค์หนึ่งค่ะกันบ้างนะคะว่าสร้อยคอของพี่นั้นมีพระอะไรกันบ้างองค์นี้ค่ะพระพุทธชินราชหลังยันยุ่งค่ะก็เป็นพระกรุที่ดูแล้วเก่าและขลัง มากๆซึ่งพี่ก็เปลี่ยนถ่ายจากเส้นที่ใส่ด้านเดิมอยู่นะคะมาไว้ที่ด้านหน้าแทนค่ะใช้กิ๊บล็อกเสริมด้านข้างเอาองค์นี้ถือเป็นไฮไลท์ของพี่เขาเลยค่ะไว้ตรงกลางเลยนะคะพระมเหสวนย้อนยุคค่ะปี45ด้านหน้าจะเป็นหน้าตรงส่วนกับอีกด้านหนึ่งเอ้ยทำไมมันตะแคงด้านหลังเอ๊ะแปลกมากเลยค่ะใครที่มีความรู้หรือมีประวัติดีๆสามารถเขียนใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะเพื่อเป็นความรู้แก่หลายๆท่านค่ะอีกองค์หนึ่งค่ะนางพญาสะดุ้งกลับของหลวงปู่เจือจังหวัดนครปฐมของวัดกลางบางแก้วค่ะวัตถุมงคลที่ดังมากๆของหลวงปู่เจือก็คือเบี้ยแก้ค่ะว่ากันว่าใครได้บูชาอันนี้จากใครที่มีเรื่องร้ายๆก็จะกลายเป็นดีทันทีค่ะโดยรวมแล้วที่ท่านนี้น่าจะชอบพระประเภทพระกรุพระรูปหล่อแบบโบราณมากๆเลยนะคะนั้นเป็นความรู้อีกนิดสำหรับใครที่ชอบพระผงพระรูปหล่อพระกรุหรือพระอะไรต่างๆเวลาเลี่ยมเนี่ยนะคะถ้าเราไม่ได้เลี่ยมกันน้ำหรือเลี่ยมแบบตลับก็ต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของน้ำซึมเข้ามากๆค่ะแต่กลับมาที่ตัวกิ๊บล็อกก่อนนะคะลูกค้าอย่างไรก็ตามถ้าเรามีพระดีๆบางวันที่เราจะโชว์เนี่ยนะคะสามารถใช้เจ้าตัวกิ๊บล็อกอย่างนี้แหละค่ะเสริมเข้าไปได้ค่ะที่ใส่สร้อยคอขนาดน้ำหนัก5บาทแบบตันนะคะลาย4เสาตันใช้กิ๊บล็อกขนาด4มิลค่ะเสริมด้านข้างล็อกแบบพอดีเลยนะคะจากนั้นก็เซ็ตให้เต็มระบบเข้าคอของพี่เขาค่ะโอ้ยออกมาสวยดูดีงามมากรู้สึกว่ามั่นใจใส่แล้วพระคุ้มครองตลอด 24 ชั่วโมงเลยจ้ะอย่างไรก็ตามใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับพระต่างๆของพี่เขาหรือมีความรู้สามารถส่งใต้คอมเมนต์มาให้ความรู้เพิ่มเติมกับเพื่อนๆใน TikTok ของเราได้นะคะใครจะสั่งนะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ทักหาเราผ่าน Facebook หรือไลน์นะจ๊ะรักสิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ